แล้วหลังครบกำหนดขยายเวลาทางภาษีสหรัฐนะคะจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างช็อกตลาดตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่
ค่ะ
ถ้าจำได้เป็นรูปที่เขาขึ้นมาโชว์ป้ายว่ากำลังจะเก็บภาษี
ค่ะ
คนนั้นคนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับก็
อ่าค่ะ
ตอนนั้นตลาดก็ร่วงไปค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ในมุมเราเนี่ยเราคิดว่าไม่ได้คือคุณทรัมป์เนี่ยไม่ได้มีอำนาจมากขนาดนั้นนะครับที่จะไปเที่ยวเที่ยวข่มขู่ประเทศอื่นๆนะครับซึ่งหลายคนก็เริ่มที่จะไปฟ้องร้องกับศาลแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข่าวล่าสุดก็คือศาลชั้นต้นเนี่ยบอกแล้วว่าประธานาธิบดีไม่มีอำนาจขนาดนั้นนะ
อืม
ก็ก็สั่งห้ามไปห้ามเก็บภาษีนะครับ
ค่ะ
ทางด้านคุณทรัมป์ก็ไม่ยอมก็ตอนนี้ก็ไปยื่นอุทธรณ์
ค่ะ
ในการอุทธรณ์ก็จะบอกว่ามันคำสั่งศาลเนี่ยทำให้ ประธานาธิบดีดูขาดอำนาจในการต่อรองนะครับก็ตอนนี้ศาลอุทธรณ์ก็กำลังมีการคุ้มครองชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ
รอดูเอกสารเพิ่มเติมนะครับก็คงไปสามศาลแหละศาลอุทธรณ์ศาลสูงสุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราคิดว่าสุดท้ายแล้วคงไม่ได้มีอำนาจมากขนาดนั้นที่จะไปเที่ยว
อืม
กดดันชาวบ้านขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าด้วยสไตล์คุณทรัมป์คือคุณทรัมป์มีจะบอกว่ามีเหมือนมีสองทรัมป์ในตัวเดียวในคนเดียวกันนะครับอาจจะมีกู๊ดทรัมป์ทรัมป์ที่ดีกับทรัมป์ที่แย่นะครับบางวันก็จะเป็นทรัมป์ที่ดีทำให้ตลาดขึ้นมีนโยบายดีๆอาทิเช่นในเรื่องของการ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ลดผ่อนคลายในเรื่องกฎระเบียบนะครับแต่ช่วงนี้เรากำลังเจอภาพของคุณทรัมป์ที่แย่ก่อนนะครับก็เป็นภาพที่กดดันตลาดแต่แม้ว่าคุณทรัมป์จะมีอำนาจไม่มีอำนาจในเรื่องการขึ้นภาษีเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราเชื่อว่าในภาพยาวๆเนี่ยสงครามการค้ายังมีอยู่นะแต่อาวุธที่ใช้อาจจะเปลี่ยนไป
อืมค่ะ ค่ะ
แทนที่จะเป็นเรื่องของภาษีอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆแทนนะครับตอนนี้ก็มีการคุยกันเรื่องของการแบนวีซ่ากับนักนักเรียนจีนอะไรพวกนี้
อืมค่ะ
ก็อาจจะเป็นอาวุธอื่นๆแทนเพราะฉะนั้นตราบใดที่คุณทรัมป์ยังอยู่ซึ่งก็อีกสามปีครึ่งนะครับเราก็อาจจะเจอ
<laughs> ค่ะ
เจอเผชิญภาพอย่างนี้อยู่แต่บทเรียนหนึ่งที่เราที่เราเห็นนะครับจากการที่เขาขึ้นภาษีไปเยอะๆกับจีนถ้าได้ข่าวกันนะว่าขึ้นภาษีไปกับจีนสุดท้ายแล้วก็มีการเจรจาต่อรองภาษีตอนนี้เหลือ
ค่ะ อืม
ค่อนข้างต่ำมาก
ค่ะ
ซึ่งมันสะท้อนภาพว่าตัวคุณทรัมป์หรืออเมริกาเองเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องการที่จะเจ็บตัวนักนะครับคือถ้าขึ้นภาษีกันสูงๆระดับนั้นเนี่ยเราลองคำนวณแล้วว่าสุดท้ายแล้วจะค่อนข้างกระทบเศรษฐกิจอเมริกาค่อนข้างมากนะครับซึ่งเขาก็ทนภาษีสูงๆอย่างนั้นได้ไม่นานเขาก็เลยมีการถอยลงมาแปลว่าต่อให้เจรจาต่อรองกันยังไงก็ตามเล่นท่าทีที่ก้าวร้าวยังไงก็ตามเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไม่ได้อยากจะเจ็บตัวมากนักซึ่ง
อืม
อันนี้ทำให้เราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยแม้ว่าจะมี noise เข้ามาเยอะๆเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องดูบ้างว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบรุนแรงมากเกินไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ